ก็ถือว่าเป็น เหตุวินาศกรรมนะครั้งใหญ่ในรอบ 20 ปีนะของรัสเซียเลย ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณนะโดยตรงไปยังวลาดิเมียร์ปูตินนะที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียง ท่วมท้นว่าชัยชนะของปูตินนั้นเนี่ยไม่ได้ หมายความว่ารัสเซียนั้นจะอยู่อย่างปลอดภัย ทางของรัสเซียเองเนี่ยนะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับยูเครน นอกจากยูเครนก็คือเกี่ยวข้องกับทางนาโต้สหรัฐอเมริกาอีกด้วย เพื่อที่จะหาความชอบธรรมบางประการนั้นในการที่จะทำสงครามต่อนะใน ยูเครนโดยการกล่าวอ้างไปยังยูเครนนะแต่ว่าทางยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็พูดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องนะกับทาง ยูเครนนะไม่เกี่ยวข้องกับทางชาติตะวันตกนะมันเป็นเหตุก่อการร้ายในที่ว่าเกิดขึ้นจากกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายจากเอเชียกลาง ผมคิดว่าปูตินจะตอบโต้อย่างแน่นอน เพื่อที่จะแสดงให้เห็นนะถึงความเป็นผู้นำนะของรัสเซีย แล้วก็ความเข้มแข็งทางปูติน ความเข้มแข็งของรัฐบาลรัสเซียคำถามว่าจะบุกเข้าไปนะในอัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่ม ISK หรือไม่นั้นเป็นคำถาม ที่ น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่ง การที่จะเพิ่มมาตรการนะในยูเครนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ มากกว่า
ทางปูตินเนี่ยออกมายอมรับว่า กลุ่มหัวรุนแรงอิสลามเนี่ยอยู่เบื้องหลังการกราดยิงที่มอสโก และทางรัสเซียเองก็ยังคงมีการโทษว่ายูเครนมีส่วนร่วม อาจารย์มีมุมมองยังไงบ้างคะ ชี้แจงหน่อยได้ไหมคะว่าเพราะอะไรทำไมรัสเซียถึงมองว่ายูเครนมีส่วนร่วมกับความรุนแรงในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมครับก็ถือว่าเป็น เหตุวินาศกรรมนะครั้งใหญ่นะครับ ในรอบ 20 ปีนะของรัสเซียเลยนะครับ แล้วก็เกิดหลังจาก การเลือกตั้งประธานาธิบดี รัสเซียนะซึ่งปูตินได้รับเลือกเป็นสมัยที่ 5 ด้วยนะฮะ ซึ่งตลอดระยะเวลา 23-24 ปีที่ผ่านมานะ ของรัสเซียภายใต้ ปูตินนั้นเนี่ยนะฮะ ปูตินเองก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความมั่นคงภายในนะฮะ ที่ผ่านมา เมื่อสมัยปูตินได้รับตำแหน่ง ประธานาธิบดีใหม่ๆในช่วงปี 2000 ช่วงนั้นก็มีภัยคุกคามอยู่นะจากกลุ่ม แยกดินแดนเนี่ยเชชเนียแล้วก็ทางใต้ของรัสเซียนะ แล้วก็ ทำให้มีเหตุวินาศกรรมอยู่นะเช่นกรณี ที่ตรงการ ยึดตัวประกันการจับตัวประกันที่โรงละครหรือว่าที่กรณีโรงเรียนเบสลานนะฮะ ซึ่งในสองเหตุการณ์นั้นรัสเซียก็ได้จัดการนะอย่างเด็ดขาดนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นในช่วง ปูตินรับสมัยรับ ตำแหน่งใหม่ๆนั้นก็มีเหตุการณ์ระเบิดอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่ มอสโก นะฮะ ซึ่งก็ เป็นเหตุการณ์ใหญ่อีกเหตุการณ์หนึ่งในรัสเซีย เมื่ออำนาจทางการเมืองปูตินเข้มแข็งขึ้นเนี่ย การก่อเหตุ วินาศกรรมก่อการร้ายเนี่ยก็มีให้เห็นนะลดน้อยลงนะฮะ อย่างไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยล่าสุดนี้เนี่ย ถือว่า เป็นการส่งสัญญาณนะโดยตรงไปยังวลาดิเมียร์ปูตินนะที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นนะฮะ ว่าการชัยชนะของปูตินนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารัสเซียนั้นจะอยู่อย่างปลอดภัยนะแต่ว่ารัสเซียนั้นจะเจอภัยคุกคามนะจาก มากมายหลายกลุ่มอยู่แล้วก็ต้องการที่จะทำลายนะขวัญกำลังใจนะของประชาชนชาวรัสเซียนะทำลายภาวะการนำนะของปูตินนะ ที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายมา หมาดๆเนี่ยนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าเมื่อมีเหตุวินาศกรรมครั้งล่าสุดนี้เนี่ย ทางสหรัฐอเมริกานะ ได้ชี้ไปเลยนะเรียกได้ว่าได้ประกาศก่อนที่รัสเซียจะประกาศด้วยซ้ำไปนะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุวินาศกรรมนะที่มอสโกนี้เนี่ยก็คือกลุ่ม ISK นะฮะหรือว่า Islamic State of Khorasan นะ ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ประกาศเตือนตั้งแต่วันที่ 7 มีนาแล้วฮะว่าให้ประชาชน พลเมืองอเมริกันที่อาศัยอยู่ในรัสเซียนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยง การร่วมงาน ชุมนุมในที่สาธารณะโดยเฉพาะคอนเสิร์ตนะประกาศมาตั้งแต่วันที่ 7 มีนาแล้วนะแล้วก็เกิดเหตุเช่นนั้นจริงนะ ก็แสดงว่าข่าวของสหรัฐอเมริกานั้นก็ถือว่ามีความ แม่นยำอยู่นะ แต่ทีนี้ทางรัสเซียเองเนี่ยนะฮะ แม้ว่าจะ ยอมรับว่าเป็นผลงานนะของกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายเนี่ยที่ว่ามาจากเอเชียกลาง นะฮะ ซึ่งเป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะแต่ว่าทางของรัสเซียเองเนี่ยนะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับยูเครน แล้วกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเกี่ยวข้อง นอกจากยูเครนก็คือเกี่ยวข้องกับทางนาโต้สหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเรา พิจารณาดูนะสมมุติว่าถ้ารัสเซีย บอกว่าเป็นเรื่องของแค่กลุ่มก่อการร้ายนะฮะ เรื่องนี้มันก็จะจบอยู่ ใน พื้นที่โฟกัสของกลุ่มก่อการร้ายก็จะมีการตอบโต้อะไร สารพัดใช่ไหมฮะ แต่ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ย ปูตินเองก็พยายามที่จะเชื่อมโยงไปว่ามันเป็นเรื่องของ สงครามยูเครนด้วยนะ เรียกได้ว่าจะได้ ถ้าเรามองดูก็เป็นการสามารถใช้ประโยชน์นะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อที่จะ หาความชอบธรรมบางประการนั้นในการที่จะทำสงครามต่อนะในยูเครนโดยการกล่าวอ้างไปอย่างยูเครนนะ สาเหตุที่ทางสื่อของรัสเซียนั้นเนี่ย แล้วก็ทางปูตินเองเนี่ยได้พูดไปถึง ยูเครนนั้นเนี่ยอันเนื่องมาจากว่ามีการจับกลุ่มตัวนะของหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะที่กำลังหลบหนีไปในทิศทางของประเทศยูเครนนะ ก็ ประกอบกับว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มสงครามรัสเซียยูเครนมาตั้ง2 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีเหตุวินาศกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินรัสเซียอยู่บ้างเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดกลางกรุงเมืองหลวงนะแล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหาย มากมายขนาดนี้นะ ก็เรื่องนี้นะก็ทำให้ในมุมของรัสเซียนั้นก็พยายามที่จะเชื่อมโยงนะไปในว่าไอ้ยูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าทางยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็พูดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องนะกับทาง ยูเครนนะไม่เกี่ยวข้องกับทางชาติตะวันตกนะมันเป็นเหตุก่อการร้ายในที่ว่าเกิดขึ้นจากกลุ่ม ผู้ก่อการร้ายจากเอเชียกลางเองนะไม่เกี่ยวข้องกับ ยูเครนนะแต่ประการใดนะมันก็เป็นสองมุมมองนะที่แตกต่างกันนะครับผม
ค่ะในส่วนของหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าปูตินจะมีการตอบโต้กลุ่มก่อการร้ายที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ไหมคะต้องจำเป็นที่จะต้องส่งกองทัพบุกอัฟกานิสถานหรือทาจิกิสถานด้วยไหมคะ
ผมคิดว่าปูตินจะตอบโต้อย่างแน่นอนนะฮะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นนะถึงความเป็นผู้นำนะของรัสเซียแล้วก็ความเข้มแข็งนะของ ทางปูตินความเข้มแข็งของรัฐบาลรัสเซียนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย คำถามว่าจะบุกเข้าไปนะในอัฟกานิสถานซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่ม ISK หรือไม่นั้นเป็นคำถามที่ น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะ ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะเห็นได้ง่ายๆเช่นเดียวกันที่เห็นรัสเซียนั้นบุกเข้าไปนะในอัฟกานิสถาน ในจากเหตุเรื่องกรณีวินาศกรรมล่าสุดนี้นะเพราะจากทางรัสเซียเองเนี่ยรัสเซียเองก็ไม่ได้พูดเต็มปาก ไม่ได้กล่าวโทษเต็มปากว่า ISK นั้นเนี่ยคือผู้รับผิดชอบนะแต่ว่ารัสเซียนั้นพยายามที่จะจำกัดตัวมันแค่ตัวบุคคล แล้วก็พยายามที่เชื่อมโยงไปในทิศทางของยูเครนนั้นมากกว่านะ ดังนั้น การที่จะไปปราบปรามนะกลุ่ม ISK นั้นที่อยู่ในอัฟกานิสถานนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับรัสเซียที่จะทำนะแล้วก็ถ้าพิจารณา ดูจากการผลทางด้านการเมืองที่จะมีผลต่อสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนั้นเนี่ยการมุ่งเป้าไปทางยูเครนนั้นดูเหมือนจะมีประโยชน์กับรัสเซียมากกว่าการมุ่งเป้าไปในทาง อัฟกานิสถานหรือว่าทาจิกิสถานประเทศในแถบเอเชียกลาง พวกนี้นะฮะ ผมก็คิดว่าก็เป็นอย่างนั้นฮะก็คิดว่าน่าจะเป็น ปูตินเนี่ยคงจะตอบโต้แน่นอนฮะแต่ว่าการจะตอบโต้ไป ในประเทศเอเชียกลางหรือไม่นั้นคงเป็นไปได้ยากนะแต่ว่าการที่จะเพิ่มมาตรการนะในยูเครนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ มากกว่าครับผมแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย เรื่องที่จริงในรัสเซียเนี่ยจะมี แรงงานที่มาจากเอเชียกลางเนี่ยเยอะมากนะฮะซึ่งเป็นคนทาจิกิสถานคนเติร์กเมนิสถานอุซเบกิสถานคาซัคสถานเหล่านี้เป็นแรงงานที่ทำงานอยู่ในรัสเซียเยอะมาก หลังจากนี้ก็คงจะมีความเข้มข้นนะเรื่องมาตรการด้านความมั่นคงความปลอดภัยที่จะมีต่อบรรดาแรงงานเหล่านี้นะพร้อมกับความรู้สึกชาตินิยมที่ว่าพุ่งขึ้นนะหลังจากที่ว่าคนรัสเซีย เป็นเหยื่อของเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวรัสเซียเนี่ยกับ แรงงานเหล่านี้เนี่ยย่ำแย่ลงครับผมเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ค่ะถามอาจารย์ในส่วนของภาพกว้างระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวของการบุกเข้าเมืองกรุงเคียฟของรัสเซียเนี่ยคาดว่าปูตินจะพยายามยึดให้ได้สำเร็จไหมคะแล้วในส่วนของการโต้กลับหรือการปกป้องตัวเองของยูเครนเนี่ยยูเครนจะสู้ยังไงคะอาจารย์
ครับผมเมื่อกี้สืบเนื่องจากคำถามเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งนะฮะคือตัว ISK เนี่ยนะ ISK เนี่ยมันเป็นองค์กรที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะของ IS แต่ทีนี้เนี่ย ตัวของ IS เองเนี่ยนะฮะ ได้เรียกได้ว่าได้ ลดอิทธิพลบทบาทไปมากมายแล้วนะฮะ ISK เองก็เป็นลักษณะความสัมพันธ์ กับ IS นั้นเนี่ยเป็นไม่ได้เป็นความสัมพันธ์โดยตรงหรือว่าลำดับการบังคับบัญชา โดยตรงนะแต่ว่าเป็นลักษณะเป็นเครือข่ายพันธมิตรเสียได้มากกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ว่าจะกังวลนะเรื่องของIS จะฟื้นคืนชีพนะเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปได้ ยากนะ แต่ว่าที่เรา เห็นก็คือว่า กลุ่มที่ว่าแตกซ่านออกจาก IS ไปเนี่ยอาจจะมีแรงที่จะกระทำการอะไรบางอย่างอยู่บ้างนะ แต่ดูรูปแบบพฤติกรรมนะของกลุ่มมือปืนแล้วเนี่ยจะแตกต่างจากที่กลุ่ม IS ทำฮะเวลากลุ่ม IS ทำเนี่ย IS เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะอันนี้เรายอมรับกันทั่วไปก่อนนะแต่เวลากลุ่ม IS ทำเนี่ยมักจะใช้ลักษณะการพลีชีพนะพลีชีพ ตัวเองของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยพลีชีพพร้อมไปกับผู้ที่เป็นเหยื่อเนี่ยมากกว่าเราแทบจะไม่เห็นในลักษณะการที่เข้าไปกราดยิงแล้วก็ วิ่งหนีเช่นนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรูปแบบแล้วเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยว่าจะเป็นรูปแบบที่กลุ่ม IS ทำนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แม้ว่ารัสเซียกับ IS เนี่ยยังเคยมีเขาเรียกว่าข้อพิพาทกันแน่นอนในกรณีของซีเรียรัสเซียเข้าไป สงครามในซีเรียปี 2015 นั้นก็วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งก็คือการปราบปรามนะกลุ่ม IS ด้วยนะ แต่ IS ในซีเรียนั้นก็แทบจะเรียกได้ว่าแทบจะหมดอิทธิพลบทบาทไปแล้วนะ ส่วน IS เนี่ยใน อัฟกานิสถานหรือว่าในตาจิกิสถาน ISP เหล่านี้เนี่ย แทบจะไม่มีประวัติความเชื่อมโยงกับรัสเซียนะว่ามีเหตุขัดแย้งนะกับทางรัสเซียมาก่อนนะฮะ ที่จริงรัสเซียเองก็ดำเนินนโยบายนะต่างประเทศนะในเอเชียกลางเนี่ยในกรณีอัฟกานิสถานช่วงเปลี่ยนรัฐบาลตาลิบานเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าดำเนินนโยบายเนี่ยอย่างระมัดระวังอยู่แล้วนะก็ไม่พยายามที่จะเลือกข้างหรือว่า ไปประการใดนะก็พยายามที่จะให้การเปลี่ยนผ่านนั้นมันเป็นไปอย่างสันติมากกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นในมุมของมูลเหตุว่ามันจะเป็นเรื่องของรัสเซียกับ ISP นั้นเนี่ยดูแล้วน้ำหนักเนี่ยมันจะน้อย มันจะ น้อยหน่อยนะเพราะว่ามันไม่มีแท็กหรือว่าร่องรอยความขัดแย้งนะมาก่อนหน้านี้นะ บางคนก็เลยตั้งข้อสงสัยไปว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นลักษณะนะของเป็นทหารรับจ้างนะได้มากกว่าการก่อเหตุเช่นนี้นะ เพราะว่าทหารรับจ้างเขารับเงินมาใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าไปก่อเหตุแล้วก็ถอยออกเขาจะไม่เอาตัวเองเนี่ยไประเบิดพลีชีพพร้อมกับเหยื่อเช่นนั้นใช่ไหมมันเป็นลักษณะการก่อเหตุของทหารรับจ้างเสียมากกว่าการที่จะเป็นกลุ่มที่ว่า อยู่ในอุดมการณ์ใดๆนะที่ว่าเราเห็นมาก่อนหน้านี้นะฮะนั่นคือข้อสังเกตนะ แล้วก็เมื่อกี้คำถามนะของคุณนาโอมิใช่ไหมฮะเรื่องของ ยูเครนนะการที่จะเข้าไปในเคียฟณสถานะปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเฟสไหนนะฮะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่กลางปีก่อนกลางปี 2023 เป็นต้นมานะฮะ
ค่ะ
ทางยูเครนนั้นเนี่ยได้ทำ counter offensive หรือว่าการ ยุทธศาสตร์การโต้กลับนะไปยังกองทัพของรัสเซีย แต่ก็พูดได้อย่างเต็มปากว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่สามารถที่จะฝ่าแนวกั้นนะของรัสเซียเนี่ย ที่รัสเซียเนี่ยตรึงพื้นที่ไว้เข้าไปได้นะเปลี่ยนแปลงพื้นที่น้อยมากนะจาก 100,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยที่รัสเซียยึดไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการยึดคืนพื้นที่เนี่ยได้น้อยมากๆนะทีนี้เมื่อ ยูเครนเองเนี่ยก็ตระหนักแล้วว่าไม่ การ โต้กลับเนี่ย counter offensive มันไม่ได้ผลนะใน หลังจากนั้นเนี่ยในสถานะปัจจุบันนั้นเนี่ย ยูเครนนั้นก็เหมือนกำลังได้เปลี่ยนทิศทางนะไป ไม่ใช่การมุ่งโจมตีจากทหารราบแล้วแต่ว่าเป็นการรอที่จะสะสมอาวุธหนักแล้วก็รับอาวุธหนักจากทางชาติตะวันตกโดยเฉพาะบรรดาขีปนาวุธ ที่พิสัยที่ว่าจะทำลายรัสเซียได้แล้วก็บรรดาเครื่องบินต่างๆเนี่ยเข้ามาประจำการนั้นเนี่ย มากกว่าการที่จะไปใช้กำลังทหารราบเนี่ยบุกเข้าไปแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนในรอบ ปีที่ผ่านมานะฮะ แต่ว่า ในคำถามว่าแล้วรัสเซียนั้นจะเข้าไปยังเคียฟไหมเนี่ย สถานะณปัจจุบันนี้น่าสนใจครับว่ารัสเซียนั้นในรอบปีที่ผ่านมาคือการตั้งรับใช่ไหมฮะตั้งรับยูเครนที่ว่าต้องการเจาะ แนวรับเข้าไปนะในพื้นที่ที่รัสเซียยึดครอง แต่สถานะปัจจุบันนั้นเนี่ยเมื่อยูเครนนั้นไม่ประสบความสำเร็จรัสเซียกำลังอยู่ในยุทธวิธีในการที่จะ มุ่งยึดพื้นที่ในยูเครน นะจากเดิมตั้งรับตอนนี้รุกเข้าไปยึดพื้นที่ มากขึ้นนะใน ยูเครนนะ แล้วก็ผมคิดว่ามีอยู่ 2-3 พื้นที่เนี่ยที่รัสเซียนั้นเนี่ยมี เจตนาที่จะต้องการที่จะยึดครองนะ กรณีเคียฟนั่นคือสำคัญที่สุดเลยนะการยึดครองเมืองหลวง นะแต่
ค่ะ
การยึดครองเคียฟนั้นเนี่ยก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน บทเรียนจาก สงครามในช่วงแรกนะรัสเซียเข้าไปเนี่ยอีก10 กิโลแล้วฮะจะถึงกรุงเคียฟแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า ถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็ ยกทัพมาถึงดอนเมืองแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่ถึงอนุสาวรีย์ชัยสักทีนะ เนื่องจากว่าขาดเรื่อง ของกำลังบำรุงนะมีปัญหาเรื่องของกำลังบำรุงแต่ว่ารัสเซียเองก็คงมีบทเรียนนะจากช่วงแรกของ สงครามนั้นแล้วนะ แต่ทีนี้การที่จะ เข้าถึงเคียฟเลยนั้นนะก็จะเจอ แรงต้านนะจากชาติตะวันตกเนี่ยอยู่มากเลยนะฮะ ดูจากถ้อยคำนะของมาครองประธานาธิบดีนะของฝรั่งเศสนะที่ว่าพูดเมื่อไม่นานมานี้ว่า ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสนั้นเนี่ยจะต้อง เข้าไป มีบทบาทในสงครามหรือว่าเข้าไปช่วยทางยูเครนรบเสียแล้วกระมังนะก็แสดงให้เห็นว่าทาง ชาตินาโต้เองนั้น ก็ไม่พอใจสถานะสงครามในปัจจุบันนะไม่พอใจในลักษณะที่ว่าไม่สามารถทำให้รัสเซียนั้นพ่ายแพ้ได้นะจากเดิมยุทธศาสตร์ ที่ยูเครนใช้ก็คือ counter offensive นั้นเนี่ย ที่มุ่งหมายว่าจะเจาะเข้าไปแล้วยึดพื้นที่คืนจากรัสเซียจำนวนมากแต่ว่าในเมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับว่ายูเครนแล้วก็นาโต้นั้น กำลัง เรียกได้ว่า ไม่ได้สามารถเดินหน้าได้นะมีแต่ถอยหลังดังนั้นทำยังไงที่จะให้ ทาง รัสเซียนั้นเนี่ยนะฮะไม่ ใช้ความได้เปรียบไปมากกว่านี้เนี่ยก็ต้องมีการพูดถึงการแทรกแซงนะจากชาตินาโต้เข้าไปนะในแผ่นดินนะของยูเครนนะอีกสองพื้นที่ที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะ พื้นที่หนึ่งนะก็คือในบริเวณโอเดสซา นะ ถ้าหากว่ารัสเซียสามารถที่จะยึดโอเดสซาทางใต้ได้เนี่ยซึ่งระยะทางจากพื้นที่ยึดครองในเคอร์ซันไปโอเดสซานั้นเนี่ยก็ระยะทางอีกไม่ไกลมากนะแต่ถ้าสามารถรัสเซียสามารถยึด โอเดสซาทางใต้ได้แล้วเนี่ยเท่ากับว่ารัสเซียจะทำให้ยูเครนนั้นเนี่ย ปิดการ เข้าออกจากทะเลดำเลยหมายความว่ายูเครนจะกลายเป็น landlocked country นะโดยทันทีแล้วก็จะเป็นความเสียหายกับยูเครนเนี่ยเป็นอันมากนะฮะ แล้วก็อีกนะพื้นที่หนึ่งนะก็คือในฟากขวาของ แม่น้ำดานิเปอร์นะซึ่ง ก็และทางยูเครนเองก็ต้านทานนะอย่างหนักนะในปัจจุบันนะเราจะเห็นว่า มียุทธการนะในเมืองในฟากขวาของดานิเปอร์เนี่ยในพื้นที่ที่ติดกับดอนบาสลูฮันส์เนี่ยอยู่นะ สู้รบระหว่างรัสเซียกับทหารนะของยูเครนแต่ว่าก็มักจะตามมาด้วยการสูญเสียเนี่ย เรียกว่าชีวิตของทหารทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากนะ แต่อย่างไรก็ตามนะในพื้นที่ที่เรียกว่าโนโวรัสเซียเนี่ยหรือว่า พื้นที่รัสเซียนะรัสเซียใหม่นะในฟากขวาของยูเครนนั้นก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่ยูเครนที่รัสเซียนั้นเนี่ยต้องการที่จะยึดครองให้ได้นอกเหนือจากพื้นที่ ในปัจจุบันทุกวันนี้ก็ได้ครับคุณแนวนี้ครับ